สวัสดีครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้กะพามา ชม รายละเอียด ไปนำกันนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับพี่น้อง ใหม่นะครับพี่น้องเก่ากับเบิ้งไปนำกันนะครับพี่น้องเก่าอาจจะเห็น ลงคลิปไป ก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี สี่เจ็ด คันนี้นะครับ มาเบิ่งสภาพโดยรวมที่ผมเก็บงานไปนะครับ ว่าเป็นแบบใดแน่นะครับ รถคันนี้ถือว่าพร้อมใส่ พร้อมใส่มากๆเลยนะครับ รถคันนี้ เป็นโฉมปีสี่เจ็ด ตาหวานนะครับผม ตาหวาน คันนี้เก็บสีหัวไม้นะครับเก็บสีหัวไม้รอบคัน สวยๆเลยนะครับ สวยๆกันไปเลย งานสีก็สวยนะ หมวกไฟหลังคาพร้อมนะครับ คันนี้ยางเป็นยางเดิมนะครับ ขนาดยางเดิมนะครับ เป็นยางบิดโตนนะครับผมบิดโตน เจ็ดจุดห้า ขอบสิบหกนะครับ เป็นน็อตรอหกตัวนะครับผม ขั้นหน้าเดิมนะครับยางเต็มนะครับ บิดโตนทั้งเจ็ดเส้นนะครับ เบิ่งกัดซี่นะครับ กัดซี่สวยๆนะครับ นี่ ตู้กะ ทำความสะอาดออกแล้วกะดูดีนะครับนี่ ขัด ขาบกาวออกนะครับ พ่อดูได้นะครับผม บ่ถือว่าออกหมดปันใด แต่ก็ดีก็บ่ขัดนะครับ สำหรับคัดซี่นะครับ คัดซี่นี่พ่นสีด้านนอกนะครับ พ่นเฉพาะสีด้านนอก อันในก็ยังเดิมอยู่นะครับนะสีเดิม พ่นด้านนอกให้ดูดีสวยงามขึ้นนะครับ เป็นตรงเหล็กก้านเหล็กนะครับ ตรงเหล็กก้านเหล็กพื้นเป็นไม้นะครับ นี่ครับ เป็นเผาเดิมนะครับเผาเดิม ยางบิดโตนนะครับผม หนึ่งไปน้ำกันเลยนะครับสำหรับคัดสี่ ยางดีถึงเจ็ดเส้นเลยนะครับถึงยางอะไรนะครับ ขนาดตู้ก็ หาเมตรนะครับผมสูงประมาณสองเมตร สองเมตรน้อยๆนะครับผม กว้างประมาณ กว้างในสองเมตร สองเมตรสิบนะครับกว้างนอกประมาณสองเมตรยี่สิบ ด้านในตู้นะครับ พื้นใหม่นะครับพื้น ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ตรงนี้เสริมเหล็กนะครับผม เสริมเหล็ก ปิดไหไหมนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ เป็นตู้สามบาน นะครับ อ่า มีพี่น้องถามมานะครับ ว่าถ้าเอาไปเฮ็ดรถน้ำแข็งใดบ่ ผมก็บ่แน่ใจนะครับผมว่าตู้แบบนี้เขาเฮ็ดรถน้ำแข็งใดบ่ <coughs> อาจ จะต้องเอาไปตกแต่งเอานะครับสำหรับถ้าไปเฮ็ดรถน้ำแข็งนะครับเพราะว่า ตู้มันเป็นตู้แห้งนะครับอาจจะต้องไปปูพื้นใหม่นะครับ ปูพื้น อย่างให้ดีก็ต้องเป็นพื้นเลสนะครับ เอาเลส ปูไม้นะครับ สำหรับถ้าสิเอาไปเฮ็ดรถน้ำแข็งนะครับ ถ้าไปเฮ็ด รถส่งของนี่เหมาะเหมาะเลยนะครับ นี่นะครับ คัสซี่ สวยงามนะครับ ยางฝั่งนี้ เรียกว่าดีทุกเส้นเลยนะครับยาง คัสซี่ สวยงามตลอดเส้นนะครับ เอาพาพี่น้องมาชมด้านในไปน้ำกัน นะครับ แผงประตู อยู่ครบ ภายใน เพจหัว อยู่ครบนะครับ เบาะหุ่มไม้นะครับ สีอาจจะ จิตจัดนะครับ <laughs> สร้างบนสีฟ้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าสร้าง ได้แบบนี้ให้ก็ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับเบาะ โอเคถือว่าสวย นะครับ ด้านหลัง เครื่องมือ แม่แรง อุปกรณ์ สำรองอยู่ครบนะครับ เกะนะครับ สวยงามนะครับ พื้น หัวเก๋งนะครับ สวยสวย นี่ปิดดีนะครับประตู สนิทดีนะครับบ่มีอ่ะ สำหรับทะเบียนคันนี้ พร้อมโอนนะครับ ทะเบียนแจ้งมเจ็ดเก้าให้แล้วนะครับผม ไปภาษีมูนี่ก็ หกหกคุณนะครับนี่แต่ว่าก็ได้ถอน แจ้งมเจ็ดเก้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ แผงประตูด้านนี้ สวยนะครับสวยงาม นี่ ตัวนี้จะเป็นสีขาวโรงงานเลยนะครับสังเกตได้ภายในก็ยังเป็นสีขาวนะครับ ตัวปีสี่เจ็ดนะครับ พามาเบิ่ง ด้านในนะครับด้านใน แอร์วิทยุ ซีดีพร้อมนะครับคันนี้ เช็คให้ไหม ใส่งานได้หมดนะครับ ไม่คันนี้ ห้าแสนนะครับผม ห้าแสนสามหมื่นนะครับ ห้าแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับ อึกเดียวติดนะครับ ระบบ แอร์ ทำงานได้นะครับผม แอร์ทำงานปกตินะครับ เกียร์น้ำมันเกียร์ความร้อน ไม่ความเร็วขึ้นนะครับ สำหรับ ด้านใน เกียร์เป็นห้า speed นะครับผม ห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นรถที่เดิมนะครับ ไฟในเจ๋งออกนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับคันนี้ สำหรับ เครื่องเล่นนะครับ เป็น ซี ดี ยู เอส บี นะครับผม
อ้ายโง่มาตั้งนาน
เสียงก็ถือว่าดังดีนะครับ
คำว่าฮักเกิดขึ้น
ปัดน้ำฝน ทำงานได้นะครับผม สอบเบรกนะครับผม
เป็นแค่คนที่เคยสำคัญ เป็นความฝันที่เกือบจะเป็นจริงสำหรับฉันเธอคือทุกสิ่ง แต่
เปิดโดนมาได้นะครับผมเดี๋ยวมันติผิดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ เอาพาพี่น้องไปชม เครื่องยนต์นำกันนะครับ อันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว ยกหัวก่อน สำหรับเครื่องยนต์ สี่ เอช จี หนึ่ง นะครับ สี่ เอช จี หนึ่ง แห้งๆเลยนะครับ สายลมตรงนี้ก็เปลี่ยนให้ไหมเรียบร้อยนะครับ สายลมเช็ค รั่วซึมนะครับบ่มีรั่วบ่มีซึมนะครับที่นี่ คัดซีสวยๆนะครับ พื้นหัว ไม่มีผุนะครับ เออ ไม่ บ่มีผลบ่มีไอนะครับสำหรับเครื่องนี่รับประกันได้นะครับ ยางดอกลึกๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ของเขาดัง แน่นมากๆเลยนะครับผม สำหรับคันนี้ เอ็น พี อาร์ เจ็ดหนึ่ง พี วาย นะครับผม ผมบอกผิดนะ ว่าเป็น แอล วาย นะครับ P นะครับ เจ็ดหนึ่ง พี วาย นะครับผม สำหรับคันนี้เป็นตัวหาเม็ดนะครับห่างแค่นะครับ จดทะเบียนปีสี่เจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สตาร์ทติดง่ายนะครับผม ฟิว ครับผม สำหรับเครื่องตัวนี้ก็ ผมนี่ชอบมากเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์เขา เป็นเครื่องที่ทนมากๆนะครับ เป็น สี่ เอช จี หนึ่ง Turbo นะครับผม นี่นะครับ เครื่องเทอร์โบนะครับผม ห้างแท้นะครับ พี่นะครับบัไดแท้รหัสจะขึ้นตัวพี่นะครับถ้าเป็นตัวเง่านะครับ คัน แอล วาย นี่ก็น่าจะเป็นตัวสั่นสี่เมตรสามสิบนะครับ ตัวนี้ตัวเง่าห้าเมตรนะครับ สำหรับคันนี้ ก็ ถ่ายไปคลิปไปเบิ้ง ให้เบิ้งกะ สองคลิปสามคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับสายไฟนี่ผมเดินด้านนอกนะครับนี่ สายไฟหลังคา นะครับ ปกติมันต้อง ส่วนหลายนะครับส่วนหลายก็จะเอาสอดขึ้นนี้นะครับ แต่ตัวนี้ วนวนออกด้านหลังนะครับ วนสายไฟออกด้านหลังขึ้นหลังหลังหัวเก๋งขึ้นไปนี้นะครับ นี่ สำหรับ อีกหนึ่งขั้นกะ เตรียมสิไป ลื้อตู้ออกนะครับ ลื้อตู้ออก จ้างสร้างลื้อตู้ออกนะครับ จะเฮ็ดเป็นรถกระบะนะครับ ส่วนสีออกมาเป็นยังไงกะฝากพี่น้อง ติดตามรับชมนะครับ ส่วนคันนี้เฮ็ดเป็นรถตู้เลยนะครับสภาพนี้ <coughs> สภาพนี้กะ ราคากะจังบอกพี่น้องไปนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นนะครับ สามแสนเก้าหมื่นบาท พี่น้องจะได้รถหกล้อ ปีสี่เจ็ด นะครับเป็นตู้ห้าเมตร ตู้ห้าเมตรเก็บงานเก็บสีพร้อมใส่นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับซื้อไปกะ ครับเขาขนส่งก็โอนได้ทันทีนะครับ สำหรับราคานี้บ่ได้โอนให้นะครับลูกค้าต้องออกค่าโอนเองนะครับผม ประมาณนะ โอนน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นบาทนะครับบ่เกินหนึ่งหมื่นบาท สำหรับค่าโอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม จัดไฟแนนซ์ น่าจะอยู่ประมาณสามแสนห้านะครับคันนี้ สามแสนห้าหรือ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ เครดิตดีอาจจะจัดเต็มไปเลยก็ได้นะครับ คนจัดไฟแนนซ์ก็ต้องมี ค่าจัดค่าโอนค่าประกันภัยสั่นหนึ่งปีแรกนะครับ ค่าประกันภัยนะครับผม ภัยก็อยู่ประมาณสามหมื่น กว่านะครับ ค่าโอนนะอีกนะครับผม โอนก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพันนะครับผม ค่าโอนร่วมพรบนะครับ สำหรับพี่น้องอยากจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ค่าประกันนะครับ สำหรับ รถ มือสองนะครับผม ก็ บ่มีอย่างไรครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม ทางช่องให้ผม นำแน่ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม